เอาไหมโจโยโยโยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ shit man โอ้ shit โอ้หมุนติ้วเลยเจ็ดแม่งควงสวิงโอ้โหแม่งโหดว่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม sin นะครับตอนนี้นะฮะอยู่กับนี่ครับผมนะสไปเดอร์แมนนะครับจาก game ไม่ใช่จากหนังเรื่องสไปเดอร์แมนนะครับตอนนี้เราอยู่กับใน game gta v หรือ gta ห้า นั่นเองนะครับนะกับ mod Spider-Man นั่นเองนะครับตอนนี้หนังเรื่องอ่า Spiderman Homecoming นะครับกำลังมาแรงแซงทางโค้งนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับแต่ผมก็ชื่นชอบ Spider-Man มาตั้งแต่เด็กนะครับก็เลย เอ่อมาเล่นซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนดูนะครับก็มันมีใน gta V อะเนาะตอนนี้ผมให้ เอ่อไอแมงมุมของเรานะครับปีนมาถึงจุดสุดยอดตรงนี้ครับนะ ปีนมาทำไมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ปีนมาเล่นๆนะครับนะมาชูถ้วยครับผมมาชูเนี่ยวงแหวนนะครับวงแหวน <laughs> นะฮะประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวออกก่อนโอ้โหเงาตรงนี้มัน เท่มากเลยนะครับนี่เหมือนกำลังคนกำลังจะปีนไปเอาอะไรสักอย่างนะครับโอเคนะฮะ นี่ลงมาแล้วนะครับก่อนที่จะไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับรบกวนน้องๆนะฮะกดไลค์ถึงสักร้อยไลค์ด้วยรายการนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป gta v ต่อไปนะครับนะอืม นะครับอ่าสำหรับ ใครใครใครอะไรเวโฮเอเวนะฮะสำหรับอ่า mod Spider-Man ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นตัว beta อยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับนะก็ชักใยได้นั่นแหละประเด็นชักใยดูครับชักใยยังไงนะวะ <laughs> นะครับผมเพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อกี้เลยนะฮะเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับความสามารถแรกก็วิ่งเร็วครับแล้วก็กระโดดสูงนะครับนี่คือความสามารถของ Spider-Man นะฮะแล้วก็ ชักใย ชักใยเราต้องไปหาตึกก่อนนะครับ นี่อุ้ย <laughs> โหติดเลย what the fucker นะฮะโอเค นี่ครับผมนะมันก็ชักใยแบบนี้ แล้วก็หา หาจุดที่เราจะลงนะครับ นะเอาใหม่ โอ้โหติด what the fuck โอ้โหไม่มีสตกสถานเลยนะครับ นะส่วนต่อยคนต่อยอะไรก็น่าจะเหมือนเดิมมั้ง นะเฮ้ยมีเลงด้วยเว้ย นี่ไงต่อยต่อยแม่งเลย โอ้โหมีชักใหญ่ได้ด้วยโอ้ยเจ็ดเค นะฮะ ไปไหนครับพี่นี่โอ้ยนี่ไงเอาหายหายเลยหายไปในพุ่มหญ้า นี่นี่มีแบบชักใหญ่แล้วก็วิ่งไปต่อยด้วยนะครับโอ้โหตรงนี้วิวดีมากฮะ ต้องอัดตั้งไว้นะครับ โอ้โห วิวสวยใช้ได้เลยนะเนี่ยนะครับ นะ โอเค <laughs> อัดไว้แค่นั้นพอนะฮะ เราไปหาคนต่อ คนไปไหนหมดแล้วเนี่ย โอ้นี่ไง กด R เจะเอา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 เกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อ นี่ไงต่อย <laughs> หลับคายนี่เลย โอ้โห เอาชนชน เดี๋ยวเราไปกันในเมืองกันดีกว่าไหมนะครับ โอ้ยตรงนี้มีคน ดูดิ โอ้ยงง งงเฮ้ย เกิดที่อะไรวะ ฮะ แล้วก็เราสามารถนี่ครับ ดึงใยไปนะ แล้วก็ นี่ดึงกลับมาได้นะ เราจะพาไปไหนดีอะด้านบน มันดึงกลับได้อย่างเดียวนะครับ โอเค เอาเป็นว่าผมยังไม่ชำนาญเลยนะฮะ ก็เราเข้าไปในเมืองกันดีกว่าครับ นะฮะ โห กางเกงแม่งรัดตูดมากเลย นี่ โอ้โห landing แบบเท่ๆนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะ เราจะไปจัดการไอรอนแมนด้วยนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นไอรอนแมนตัวจริงนะฮะ แต่เป็นไอรอนแมนเถื่อนครับผม นะ ไอรอนแมนเถื่อนเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปหาดู แต่ตอนนี้ขอไปเกลียนชาวบ้านชาวช่องกันก่อนนะครับนะ โอเค กระโดดไป ยูฮู What's up man มาแล้วเว้ย มาแล้ว มาแล้วเว้ย เดี๋ยวไปหาชาวบ้านชาวช่องเจนก่อนนะ อุ้ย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 โอ้โห เกือบไป โอ้โห แม่งเล่น mod นี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเนี่ย นะ ผมคิดว่าแถวๆนี้ก็น่าจะมีคนนะ ผมว่าในเมืองเนี่ยแหละ น่าจะมีคนนะครับ มาดูดิ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรากดหน้าเมนูดูนะฮะว่ามีตัวอะไรบ้าง มีกด M นะครับ อ่า เว็บคิดเว็บพันพันคืออะไรวะนะเลือกดูแล้วกันอ่ะโอ้ย โอ้โห มีคนออกมาด้วยเว้ย โอ้โห มีคานด้วย Attack นี่ไง โอ้โห อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง อุ้ย หือชนเหรอครับ ชนเหรอครับ คลิกขวา แล้วก็ นี่ชักครับผม ฮะ ได้ข่าวว่ารถแรงเหรอ ฮะ ฮะ รถแรงเหรอ กูสไปเดอร์แมน รู้จักมา สไปเดอร์แมนนะฮะ โอเค ลงมาเลย มึงลงมา เออ ลงมาเคลียร์กูก่อน นะ นี่ไง ตบแม่งเลย นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาคนแถวนี้ดีกว่า เอาหายหมดเลยเว้ย อืม อะไรวะ เออ ไปตรงอื่นก็ได้เว้ย นี่ครับ ไปตรงอื่น อ่า นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นะฮะ นี่ ต่อย โอ้โห มันเร็วมากเลย slow motion ได้หรือเปล่าเนี่ย นี่ โอ้โห บิน โอ้โห มีบิน มีแบบท่าบินมาด้วยนะ เฮ้ย ใครบินมาวะ ถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปแล้วพี่ นี่ ท่านก็บินได้เช่นกัน นะ จะออกไปแตะขอบฟ้า นะ อยากเห็น อยากเห็นคนในเมืองลอสซานโตสบินได้ โอ้โห คนนี้เขาขับรถดีมากเลยอ่ะ สุดยอดไปเลยนาย นี่ชักแม่งเลย โอ้โหแม่งลอยเลยทีเดียวโอ้โหไปไหนล่ะโอ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันเกิดเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฮะงงเลยกูเอางงโหเอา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 ฮะพี่พี่อยากบินไหมพี่ นะอยากบินบอกบอกผมได้นะอยากบินบอกบอกผมได้เอาโห โอ้โหติดเลยว่ะโอ้โห เสียใจด้วยนะครับแม่ ท่าสวยมากเลย โอ้โห เหมือนมาซ่อมไฟอะไรยังไงอย่างนั้นนะฮะโอเค ไปกันต่อครับสไปเดอร์แมนเรายังไม่จบนะฮะผมลืมบอกไปเลยว่าชุดชุดนี้ก็คือชุดของ เขาเรียกอะไรนะเป็นชุดอ่าภาค เอ่อ Spiderman Homecoming นะครับหรือภาค Civil War มันไทม์ไลน์มันก็จะน่าน่าจะเดียวกันเนาะ นะฮะมานี่พ่อพี่นี่ ต่อยแม่งเลย สุ่มครับผมสุ่มเลือกเอาตายแล้วยังมาเอาโอเคมึงจะต่อยกับกูใช่ไหมวิ่งมาเนี่ยวิ่งมาฮะ วิ่งมาจะจะต่อยกับผมใช่ไหมครับ ฮะนี่ <laughs> หวดแม่งหมดนะครับเรามาดูอันต่อไปกันดีกว่า อันนี้เป็นน่าจะเป็นจับคนหรือเปล่านะฮะ โอเคเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเฮ้ยนาย นาย เออ โค้ดโค้ดอะไรครับนี่แทกแทก โอ้ shit man โอ้ shit จับแม่งเลย <laughs> นี่ไงดิ้นดิ้นจับเลยดิ้นโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนจับโอ้ยโอ้ยไปไงดีอะ <laughs> โอเคนั่นแหละฮะเป็นความสามารถของสไปเดอร์แมนของเราเองที่จะมาจับผู้ร้ายในวันนี้โอ้โหคนนี้ หน้าตาเนี่ยกำลังคุยเรื่องธุรกิจแน่นอนเลย <laughs> แน่นอนเลยแอะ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 อือหือขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อยใช่ไหมเนี่ยท่านี้เนี่ยใช่ไหมขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อยอ่ะจัดให้ครับผม แหมถูกเลยถูกใจวัยรุ่นอุ้ยพี่ โอ้โหขี่รถแรงนะเนี่ยฮะพี่ลงมาหน่อยดิ พี่ ไม่ไม่ผมผมไม่ได้จะเอารถพี่ผมอยากเห็นพี่เต้น อ่า เพลงที่มีงูออกมาฮะพี่เต้นให้ผมหน่อยดิ อันนี้มันเต้นแบบนี้น้องเต้นแบบนี้ นี่เต้นแบบนี้ <laughs> เต้นแบบนี้น้อง ฮะ อืมอ๋อครับผมโอ้ผมรู้แล้วครับขอบคุณมากครับพี่นะขอบคุณมากเลย นะครับไปแล้ว <laughs> นั่นครับนะ นี่ landing แบบเท่ๆแล้วก็มีอีกนะครับนั่นก็คืออันนี้มันใช้ยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคจับคันนี้กับ เอาอ๋อเฮ้ยมันขว้างได้ด้วยว่ะเจ็ดเค โอเค อ้าวเอาแม่งขว้างตัวเองนะเนี่ยนะครับไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้วโอ้โหชุลมุนวุ่นวายครับตรงนี้ จับไอ้นี่ รวมกับไอ้นี่นะฮะโอ้โหผมบอกเลยผมทำไม่เป็นเอา <laughs> มาบั๊กด้วยเว้ย นะครับ เออเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดในรถนะครับแหมอ๋อก็ประมาณนี้อะเนาะแต่ว่าผมชอบอันนี้มากกว่าว่ะนะครับ นะ ไป นี่ไง จับแล้วก็โยน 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 เอาเอาเซครับ มีเซนิดหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าสไปเดอร์แมน ไม่ใช่ เจ้าไอรอนแมนนะครับ ตัวปลอมนะฮะ ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ ชุดของเราเนี่ยผลิตจากโทนี่กระตากของเรานั่นเองนะครับ นะ ซึ่งผมว่าน่าจะอยู่ที่แถวชายหาดนะนะ ผมคิดว่าสถานที่มันโล่งดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ชายหาดนะครับ นะ พี่โทนี่กระตากเราเนี่ยเป็นคนสร้างชุดอ่าสไปเดอร์แมนให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูตัวอย่างหรืออะไรนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่โทนี่กระตากที่เป็นไอรอนแมนตัวจริงนะฮะ เป็นคนสร้างชุดนี้ให้นะครับ ความสามารถก็จะพิเศษเยอะมากนะครับ ลองแนะนำไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้ <laughs> ผมขอไปที่เอ่อชายหาดก่อนนะฮะ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน โอ้โห ลำบาก <laughs> ลำบากกูมากเลยเนี่ยนะครับ ขอรถได้ไหม ไม่ชักใยแล้ว กูขอรถพี่รถหน่อย <laughs> ผมต้องการรถนะ ผมขี่ ผมชักใยไม่ค่อยเป็น ผมมือใหม่นะ ปีเตอร์เราเป็นมือใหม่ ชื่อปีเตอร์หรือเปล่า พระเอกเราเนี่ยนะครับ ซึ่งไอรอนแมนตัวปลอมเนี่ยจะลักษณะไม่เหมือนไอรอนแมนนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะ ไป เราต้องเอาไอรอนแมนขี่รถก่อนครับ ไม่ใช่ เอาสไปเดอร์แมน โอ้โห มีกระตุกเล็กน้อยขออภัยนะครับ map อาจโหลดไม่ทันครับ ฮาร์ดดิสก์แม่งเก่าแล้วนะฮะ มีสกิดคนอื่นเล็กน้อยด้วยเมื่อกี้ ว่าไงเพ่เคยเห็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่า สไปเดอร์แมนนี่ สไปเดอร์แมนดันโล สไปเดอร์แมนดันโลด้วยนะครับ มา ถึงแล้ว ถึงแล้ว รอ map โหลดก่อนนะ นะครับ โอ้โห แม่งเท่ว่ะ โอ้โห แบบนี้แม่งเท่ว่ะ ถ่ายไว้เลย นี่ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน ขี่ ซี บี อาร์ ไม่ใช่ <laughs> นี่นะฮะ โอเค เรานัดกับเขาไว้ที่นี่ครับ นี่กูโดดครับผม เป็นไงล่ะ นะ ตรงนี้แน่นอนเลยนะครับ แถวนี้แน่นอนเลย นะ เรานัดกับเขาไว้แถวนี้ หาสิ อยู่แถวไหนวะ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงนะครับ โอเค ผมคิดว่าผมเห็นมาแล้วฮะ นั่นไง มาแล้วแดงๆอุ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์กันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กันก่อน เคลียร์กันก่อน ไหนนั่นไง นั่นมัน ไอ้บ้าเอ้ย นะ อุ้ย มาเลยเว้ย เอาดิ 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 นี่ไง นี่กูตบ ตบเว้ย มา มา โอ้โห โอ้โห แล้วเราจะสู้กับมันยังไงล่ะเนี่ย แบบนี้ฮะ เราจะสู้กับเขายังไง เขาแม่งยิงเราเลย เฮ้ย พาปืนด้วยเหรอ มึงไอรอนแมนตัวปลอม ไอรอนแมนตัวปลอม นะ เราชักใยเขาลงมาได้หรือเปล่า ชักใยเขามา นี่ไง นี่นี่ โอ้โห ไม่โดน โอ้โห มาดิมาดิไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหแม่งยิงกูอย่างเดียวเลย นะไอไอรอนแมนตัวปลอม ไอรอนแมนตัวปลอมมันดูตลกมากเลยนะโอ้โหมันยิง laser beam ใส่กูพักเดียวพักเดียวเลยมึงอะฮะ โอ้ my god fucking shit man ใจเย็นครับ man นี่ไงต่อยต่อย ชักใหญ่ไว้อ่ะยิงกูไปโอ้โหเลือดกูลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮะ เราจับมันได้หรือเปล่าวะเดี๋ยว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 ยิงกูอย่างเดียวเลยขอเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน จับมัน โอ้ไม่ได้ จับมันก็ไม่ได้เอ้ยจับอุ้ยโอ้โห fucking shit man จับเขาไม่ได้ด้วยนะฮะทำไงดีล่ะแบบนี้ ฮะใช้ไอ้นี่แล้วกันเหมือนเดิม มันก็ยิงกูอย่างเดียวเลย ยิงกูอย่างเดียวเลยยิงกูอย่างเดียวเลย อุ้ยไม่โดน นะฮะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนแม่งโหดว่ะไอรอนแมนตัวปลอมโหดว่ะนี่ขนาดตัวปลอมเนี่ยถ้าตัวจริงเนี่ยเราตายนานแล้วฮะ กูไม่กลัว กูไม่เอามัน พลังหมดเหมือนพลังหมด นี่ นี่ไง ขวด ขวดอีกขวดอีก ขวดอีกเอาเอามีนิ่งมีนิ่งมีนิ่ง มีนิ่งตายไหมตายไหม ตายไหม ฮะน่าน่าจะตายแล้ว แฮะแฮะจับมันได้หรือเปล่าแล้วเนี่ยจับมัน ขอจับได้ไหม มาจับไม่ได้ไว้ นอนปากง่าเลยเนี่ย เป็นไงแล้ว ฮะตายครับแต่ว่าไอพ่นยังทำงานอยู่นะครับนี่แหละครับโฉมหน้าของ ไอรอนแมนตัวปลอมครับ <laughs> นะฮะเออจำเอาไว้ทีหลังก็ อย่ามาซ่ากับพี่นะ บอกไว้เลย อย่ามาซ่ากับพี่ เพราะพี่นั้น แข็งแกร่งมากมาย <laughs> เป็นไงแล้ว นะ โอ้เครื่องบินนะครับเราก็ชำระแค้นได้แล้วนะครับ <laughs> นะฮะคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้แหละก็แค่มาอุ้ยโอ้โหไอรอนแมนเรายังเป็นมือใหม่นะฮะ เดี๋ยววันหลังอาจจะเอามาสู้กับไอรอนแมนตัวจริงก็เป็นได้นะครับแต่ว่าผม ต้องการไป เอาเครื่องบินอย่างมากมายในตอนนี้ ไม่ได้ด้วย บ้าเอ๋ย ไอ้บ้าเอ๋ย อือหือ นะฮะ โอเค <laughs> ก็มีประมาณนี้แหละครับผมว่านะสำหรับเอ่อสไปเดอร์แมนนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะฮะโอ้ยหมา วันนี้ยังไม่ได้ลายเคงหมาผมอยากรู้ว่าจับหมาจะเป็นยังไง มาครับ นี่ โอ้โอ้ชิตโอ้แมนขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อยเอาเอาไม่เป็นไรเลยเอาเอาไหมโจโยโยโยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ชิตแมนโอ้ชิตโอ้หมุนติ้วเลยเย็ดแม่งควงสวิงโอ้โหแม่งโหดว่ะเย็ด ไอ้เหี้ยเฮ้ยทรมานหรือเปล่าโอ้โหผมสงสารนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละโอ้โหโอ้โห ติดเชื้อติดเชื้อไวรัสอะไรมาจากหรือเปล่าโอ้โห สงสารเขานะครับเนี่ย ตายไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ยเฮ้ยโทษทีเพื่อน โทษทีไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบเดี๋ยวไอ้บ๊อบ กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่อยากให้มึงทรมานตายไปเลยดีกว่า แบบเนี้ยแบบนี้ตายไปเลยดีกว่า เออ ตายไปซะดีแล้วนะ ขอไว้อะไรนะไอ้บ๊อบ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำนายเลย <laughs> ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำนายเลยจริงๆแค่อยากรู้ ว่าจะจับหมามันเป็นยังไง ขอ โหสิกรรมให้ด้วยบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขำๆฮาๆกันก่อนที่จบคลิปเนาะนะครับสำหรับวันนี้ครับผมชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้จะถึง ห้าหมื่น Subscribe กันแล้วนะฮะต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วยที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับใครที่อยากให้ทำ mod อะไรนะฮะหรือเล่น mod ตัวไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในทุกวันอังคารและพฤหัสและก็ เสาร์อาทิตย์นะครับเรามากันอย่างมากมายนะฮะคลิปก็ตามนั้นเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายเฮ้